สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถเข็น แคมปิ้งนะครับ แต่ตอนนี้เป็นตัวราคาประหยัดราคาถูกนะครับ เพิ่งได้รับมาวันนี้เลย เราก็ มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยครับ นะครับ วันนี้มีตากล้องครับวันนี้ จะง่ายหน่อยนะครับ เราแกะกันเลย มาดูกันเลยครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ดูพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ เป็นรถเข็นนะครับนี่ครับก็ ขนาดก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ รถเข็นตัวนี้ราคาประมาณ1,000 บาทนะครับ 1,000 นิดๆรวมส่งรวมส่วนลดผมจ่ายอยู่ที่900ครับ900 บาทตัวนี้นะครับนี่นะครับ นี่ แต่มันจะใหญ่นิดนึงแต่ผมว่าราคาประหยัดดี เดี๋ยวเรามารีวิวการขนอุปกรณ์ไปด้วยเลยนะครับไปกันเลยครับ โอเคครับเราก็ได้กันมาแล้วเดี๋ยวเรามาลองรีวิวแล้วก็ มาลองกางออกดูนะครับตัวนี้จะใหญ่หน่อยหนักประมาณ6 โลครับ6 กิโลนะครับนี่นะครับตัวนี้ดูกันเลย ครับกางมาก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับประมาณนี้ครับ ก็โอเคดีนะครับคิดว่านะครับเดี๋ยวเรามาลองขนกันเลยนะครับโอเคครับไปกันเลย วันนี้เราจะมากางเต็นท์เขาดาวนะครับ ที่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านตรงนี้เลย ถือว่าเป็นการเทสไปในตัวครับวันนี้ ก็ไปได้สบายๆ เห็นตรงสนามหญ้าดูนะครับ อันนี้เต็มสปริงครับ อันนี้คือซ้อมเลยว่าเวลาเราไปแคมปิ้ง เราเอาของไปประมาณนี้นะครับ จะไหวไหมดูกันเลยครับ ก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับ ยังไปได้อยู่ ด้วยราคาที่ 1,000 บาท คิดว่าคุ้มมากครับ คุ้มมาก ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แบรนด์ดัง แต่ว่า ประสิทธิภาพก็ใช้ได้ครับ ตอนนี้เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยแล้ว โอเค ก็มารีวิวขนาดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ตลับเมตรวัดกันเลยครับ กล้องเข้ามาใกล้เลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะประมาณ60 66เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ครับความยาวนะครับ 66เรามาดูกว้างนะครับ กว้างก็คือกว้างตัวนี้ก็ 38นะครับโดยประมาณนะครับ38เซนแล้วก็สูงนะครับ สูงก็ประมาณ21ครับ21เซนนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวฐานตัวนี้นะครับ จะเป็น แผ่นน่าจะเป็นแผ่นไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจแผ่นกระดาษแข็งๆครับตัวนี้ แล้วก็ตัวล้อมาดูตัวล้อครับ ล้อก็โอเคดีครับแข็งแรงดีตัวนี้จะด้านหลังจะเคลื่อนไม่ได้นะครับ แต่ตัวด้านหน้าจะหมุนได้ หมุนได้ครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างตรงด้านล่างจะแข็งนะครับ จะเป็นเหล็ก ก็มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัว เวลาเราจะ ลากนะครับ ตัวนี้จะมีตัวล็อกตรงนี้สามารถแบบนี้ได้ แล้วก็ยืดจะมีระดับเดียวคือระดับยาวเลย จะไม่มีเป็น1 2 3คือระดับเดียวนะครับ เวลา จะหดก็กดแล้วก็ลงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มาตรฐานดี แล้วก็มาดูเวลาพับครับ เพราะว่าเราจะพับเก็บแล้วก็ดึงตัวตรงกลางตรงนี้ครับ จะมีสีดำๆตรงนี้ ดึงตรงนี้ขึ้น แล้วก็มันก็จะพับเก็บได้นะครับ นี่นะครับ เวลาหิ้วก็ นี้ออกมาก่อน นี่นะครับ ก็จะหิ้วได้ ถามว่ามัน คุ้มไหมสำหรับผม ผมว่าคุ้มนะครับ คุ้มดีสำหรับผมนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเอาแบรนด์ก็ซื้อแบรนด์ก็ประมาณ 2-3 พัน บางรุ่นแพงๆแล้วก็ 4-5 พันนะครับ แต่ผมว่าราคานี้ประมาณ1,000ก็คุ้มดีครับ กับการใช้งานถ้าไม่เน้นของแบรนด์นะครับ สำหรับ ราคาแล้วก็คุณภาพผมว่าผมให้เต็ม10เพราะว่ามันไม่แพงมากแล้วก็ใช้งานได้ดีครับ ก็ประมาณนี้ครับรีวิววันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องเลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ